สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ หรือท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องของผมช่องวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ปุ๋ย 2100 นะครับ หรือว่า 3000 หรือเรียกในภาษากันง่ายๆ ก็คือปุ๋ยน้ำตาลนะครับ หรือแอมโมเนียม ซัลเฟตนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องการทำงานของ 2100 กับการทำงานของยูเรียนะครับว่า 4600 กับ 2100 เนี่ยทำงานต่างกันยังไงนะครับ ก็บอกก่อนนะครับว่า คลิปนี้อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะครับ ว่ามีคนเขาโทรมาถามนะครับว่า 2100 กับ 4600 การทำงานต่างกันยังไง หรือว่าการออกฤทธิ์ในนาข้าวแตกต่างกันยังไง ก็ต้องอธิบายกันอย่างนี้ก่อนนะครับ 2100 เนี่ยถามว่ามันคือไนโตรเจน 21% ถูกนะครับ มันคือไนโตรเจน 21% จริงครับ บอกเลยว่าใช่ถูกต้องครับ แต่ผมบอกก่อนว่า 2100 เนี่ยการทำงานจะแตกต่างจากยูเรียนะครับ ยูเรียจะหว่าน 3 วันเขียวนะครับ ส่วนปุ๋ย 2100 หรือ 3000 เนี่ยหรือปุ๋ยน้ำตาลเนี่ย เราหว่านไปปั๊บเนี่ยนะครับ มันจะ กว่าจะเริ่มเขียวนะครับ จะใช้ระยะเวลา 7 วันนะครับ ขึ้นไปไม่เหมือนไนโตรเจน ไนโตรเจนจะใช้เวลา วัน 2 วันนะครับ คือเราหว่านวันนี้พรุ่งนี้จะเขียวนะครับ แต่มันจะออกฤทธิ์เขียวได้แค่เพียง 7 วันนะครับ ก็คือไนโตรเจนเนี่ยจะมีฤทธิ์อยู่ได้แค่ 7 วันนะครับ ส่วน 2100 เนี่ยจะมีฤทธิ์อยู่ได้ 15-20 วันเลยนะครับ เต็มที่เลย เราพูดในภาษากันง่ายๆ ถ้าเทียบกับสูตรก็คือยูเรีย 2100 หรือ 3000 เนี่ย มันคือยูเรียสูตรนะครับ ส่วน 4600 เนี่ยมันคือแม่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งการออกฤทธิ์เร็วกว่านะครับ แต่ก็หมดเร็วกว่า ส่วน 2100 หรือแอมโมเนียมซัลเฟตเนี่ยหรือ 3000 เนี่ยในภาษาบ้านๆเราเรียกปุ๋ยน้ำตาลเนี่ย มันจะค่อนข้างออกฤทธิ์ ช้าแต่ออกฤทธิ์แล้วเขียวนานเขียวทนเขียวเรื่อยๆนะครับ มันจะคล้ายๆรถอีแก่ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปไปอย่างแข็งแกร่งนะครับ ไปอย่างไม่มีปัญหาไปอย่างไม่กลัวแมลงนะครับ ส่วนไนโตรเจนเนี่ย มันจะเป็นพวกแบบเราต้องการเร่งไวเร่งเร็วนะครับ เช่น ข้าวตรงไหนพวกท่านที่แจ้แคะแกนดูรู้สึกเหมือนไม่โตนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆว่านา10 ไร่เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณไร่หนึ่งหรือ2 ไร่เนี่ย นาข้าวตรงนั้นมันแจ้แคะแกนไม่โตนะครับอธิบายง่ายๆมันแจ้กว่าตรงอื่นคือตรงอื่นมันสูงแต่ไอเนี้ยมันแจ้เป็นทิวๆนะครับเราจะใช้ยูเรียนะครับอย่าไปใช้2100หว่านเพราะว่า2100เนี่ยกว่ามันจะออกฤทธิ์เนี่ยมันนานมันช้านะครับแล้วก็ค่อยๆออกฤทธิ์ด้วยนะครับมันไม่เหมือนไนโตรเจนนะครับที่ใส่เลยเขียวเลยนะครับเราจะใช้ไนโตรเจน ผสมกับสูตรนะครับเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยจะออกฤทธิ์เร็วแล้วก็หมดฤทธิ์เร็วนะครับ ส่วน2100เนี่ยหรือ3000เนี่ยมันจะเป็นพวกออกฤทธิ์ช้าลีลานะครับเนิบนาบพูดง่ายๆหว่านวันนี้นะครับอีก 4-5 วันถึงเขียวนะครับแต่มันจะเขียวไปเป็น10วันนะครับเขียวทนเขียวนานนะครับแล้วเขียวปลอดภัยจากโรคแมลงนะครับก็คือ2100นะครับแต่หลักการการใช้ที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ชัดเจนด้วยนะครับอันนี้เราเข้าใจแล้วนะครับว่าไนโตรเจนหรือ4600แม่ปุ๋ยเนี่ยมันคือปุ๋ยที่ เร็วไว แล้วก็หมดฤทธิ์เร็วหมดฤทธิ์ไวแต่ก็ออกฤทธิ์เร็วออกฤทธิ์ไวนะครับส่วน2100หรือ3000มันคือรถแก่นะครับที่ออกตัวช้าแต่ออกตัวเขียวออกตัวนานออกตัวทนนะครับ อธิบายกันแบบนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลักคิดกันง่ายๆนะครับระหว่าง2100เนี่ยเราสามารถมาใส่กับ15 5 20ได้ไหมอันนี้ผมตอบเลยว่าไม่ควรนะครับ การเอา2100ไป mix กับปุ๋ยสูตรทั่วไปแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเนี่ยอย่างเราจะเอาไอ้คู่นี้มา mix กันนะครับผมบอกเลยว่าพวกท่านคิดผิด นะครับ2100เป็นปุ๋ยที่ ไม่ควรจะผสมนะครับฟังกันให้ชัดเลยนะครับว่า2100 3000ห้ามผสมปุ๋ยสูตรเด็ดขาดนะครับเราจะไว้ใช้หว่านเพียวๆนะครับ โดย2100หรือ3000เนี่ยการใช้ที่ถูกต้องหรือถูกวิธีเนี่ย เราจะใช้2100หรือ3000เนี่ยหว่านในช่วงข้าว อายุ30วันนะครับหรือว่า ช่วงข้าวอายุ10วันนะครับ ทำไมเราถึงหว่านในช่วงนั้นเพราะว่าช่วง10วันเนี่ยเราต้องการปุ๋ยที่หว่านแล้วไม่เขียวนะครับแต่จะไปเขียวช่วง15วันซึ่งช่วง15วันนั้นน่ะ เราจะทำการหว่านปุ๋ยสูตรถูกไหมครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะไปชนกันพอดีนะครับคือปุ๋ยเศษส่วน2100เนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์ผสมกับ15 5 20เพื่อนำตัวไนโตรเจน ดึงตัว5กับ20ตัวท้ายเนี่ยขึ้นไปใช้ในลำต้นทำให้ข้าวแตกกอดีทนทานต่อโรคนะครับไม่เหมือนไนโตรเจนที่เราหว่านในช่วงแรกปุ๊บมันสามารถหมดฤทธิ์ก่อนสูตรจะทำงานด้วยซ้ำนะครับเราถึงได้หว่านตัว2100เข้าไปช่วยนะครับ ส่วนหลักการการผสมที่เราต้องการจะผสมจริงๆนะครับหรือว่า ปุ๋ยรอบที่ 1 ถึงรอบที่ 3 ของผมเนี่ยผมจะแนะนำว่าถ้าใครจะใช้สูตรผสมนะครับหรือว่าต้องการจะใช้ยูเรียเราต้องเอายูเรียไปผสมสูตรเพราะผมบอกแล้วว่ายูเรียจะหมดฤทธิ์นะครับเสร็จแล้วมันจะใช้สูตรตัวนี้นะครับ คือ15 5 20เนี่ยมันจะดึงกันนะครับเสร็จแล้วเราเอายูเรียเข้ามาช่วยนะครับเนี่ยเอายูเรียตัวนี้เข้ามาช่วยดึงไอ้พวกนี้ไปนะครับเสร็จแล้วตอนยูเรียตัวนี้4600ตัวนี้หมดฤทธิ์ตัวนี้จะทำงานแทนนะครับ เสร็จแล้วเมื่อไอ้ตัวนี้ทำงานแทนในช่วงข้าว30วันมันแจ้นะครับหรือว่าเรารู้สึกว่าข้าวมันเหลืองแจ้แค่แกน เราจะหว่าน2100เข้าไปช่วยนะครับซึ่ง2100ตัวนี้มันจะไม่มีโรคนะครับคือหว่านแล้วต้นข้าวแข็งแรงนะครับแต่อัตราที่ผมแนะนำให้ใช้คือ10ลูกเนี่ยเราจะหว่านไม่ใช่นะครับ10ไร่เนี่ยเราจะหว่านแค่ 2-3 ลูกนะครับหว่านพรมๆและเทคนิคการหว่านปุ๋ย เรียกรวงเรียกท้องนะครับเราจะใช้21หรือ30 00หว่านพรมในช่วงข้าว 35-40 วันนะครับก็คือ หลังจากเราหว่านปุ๋ยสูตรนี้ไปแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่า เราไม่พอใจกับต้นข้าวที่เขียวแล้วก็ไม่สวยนะครับเราจะเอาตัว21หรือ30 00เข้าไปหว่านแทนนะครับซึ่งถ้าเราตั้งคอนเทนต์หรือคำถามแบบนี้ขึ้นมาอีกท่านก็จะถามว่าเราสามารถเอา2100กับยูเรีย4600ผสมกันได้ไหมผมบอกว่าห้ามผสมนะครับเพราะว่า2100คือสูตรนะครับ ส่วน4600คือปุ๋ยแม่ปุ๋ยนะครับซึ่งออกฤทธิ์แตกต่างกันลิบลับเลยนะครับซึ่งตัวนี้ค่อยๆออกฤทธิ์นะครับ4600ออกฤทธิ์เร็วนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าไอ้2สูตรนี้ก็ห้ามมาผสมกันนะครับ2100 3000ห้ามมาผสมกับพวก15 5 20 16 88ทุกสูตรห้ามผสมกับ2100หรือ3000นะครับ2100 3000แนะนำให้ใช้เพียวๆนะครับใช้เรียกต้นใช้เรียกใบนะครับหรือทำให้ต้นแตกกอดีลำต้นแข็งแรง ห่างไกลจากโรคแมลงหนอนกอนะครับ เราจะใช้ 2100 เรียกต้นเรียกใบนะครับแต่มันจะค่อยๆเรียกใบขึ้นมามันจะไม่เฟอะฟะมันจะดูไม่โอเวอร์นะครับพูดง่ายๆว่า มันค่อยๆทำงานนะครับมันเป็นพวกยายแก่ค่อยๆทำงานนะครับมันจะไม่เหมือนพวก เด็กแว้นวัยรุ่นที่ 4600 มันคือเด็กแว้นคือวัยรุ่นที่แม่งห้าวนะครับชอบแบบออกตัวแรงๆไปเร็วๆนะครับแต่มันก็ตายก่อนนะครับแต่ไอเนี่ยมันค่อยๆไปนะครับค่อยๆเดินทางค่อยๆไปนะครับทำให้ข้าวมันค่อยๆพัฒนานะครับเสร็จแล้ว เรามีสูตรที่ดีไหมถามผมว่าถ้า ฤดูถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสูตรแล้วมีวิธีการทำสูตรใหม่ๆในเรื่องปุ๋ยนะครับเหมือนเราจะได้ทฤษฎีใหม่นะครับเกี่ยวกับการทำข้าวนะครับผมเพิ่งจะ ทดลองในกระถางนะครับแต่ไม่ได้ทำคลิปให้ดูผม ทดลองแล้วนะครับค่อนข้างจะดีมากนะครับรวงค่อนข้างจะดีแจ๋วเลยนะครับตอนนี้กำลังทำการวิจัยอยู่นะครับโดยการใช้ 2100 เนี่ย หว่านในช่วง ข้าวได้25วันนะครับเราจะใช้ 2100 หว่านในช่วงข้าว25วันแล้วเรา อัตราที่ใช้ก็คือ1ลูกต่อ5ไร่นะครับเราใช้ 2100 หว่าน1ลูกต่อ5ไร่นะครับในช่วงข้าว25วันแล้วเราจะใช้ 2100 นะครับไปหว่านเร่งอีกทีหนึ่งตอนข้าวได้35วันนะครับแล้วก็ไปใช้ 2100 หว่านเร่งอีกทีตอนข้าว50วันผมรู้สึกว่าข้าวอายุสั้นค่อนข้างจะตอบรับ 2100 ได้ดีนะครับแล้วไม่เกิดการโอเวอร์นะครับหรือว่าเกิดการคุม ratio ไม่ดีนะครับซึ่ง ยูเรียกับ 15 5 20 เนี่ยเราจะหว่านในช่วง ไม่เกิน15วัน1เที่ยวถูกไหมครับแล้วก็10 30วันแล้วก็หว่านอีกที45วันถูกไหมครับในสูตรที่เราใช้ในรอบที่1ถึงรอบที่3เนี่ยค่อนข้างจะเป็นสูตรที่ลงตัวแล้วก็ดีนะครับซึ่งได้ผลผลิตเกินไร่เกินนากันหลายท่านหลายเจ้าแล้วที่เอาไปใช้นะครับแล้วได้ผลตอนนี้ผมค่อนข้างจะเจอสูตรใหม่นะครับที่เราสามารถใช้ 2100 หรือ 3000 เนี่ยเข้าไปช่วยเร่งลำต้นเร่งใบเร่งกอได้ในช่วงระยะที่ผมบอกไว้ก็คือ 2100 เนี่ยเราจะไปหว่านตอนช่วง25วัน นะครับ แล้วก็หว่านอีกทีหนึ่งช่วง35วันแล้วก็50วันนะครับค่อนข้างจะตอบรับผลลัพธ์ได้ดีนะครับเพราะว่า ถ้าพูดกันจริงๆแล้ว 2100 ตานี้นะครับสำหรับตายี่ห้อนี้สำหรับยี่ห้ออื่นผมไม่รู้นะครับเพราะว่ามันมีกำมะถันต้อง 24% นะค่อนข้างจะดีมากนะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่า 2100 ท่านต้องมี คุณค่าดินที่ดีนะครับหรือนาพวกท่านต้อง ค่อนข้างจะดูแลนาดีนะครับหรือว่าไม่ใช่นาที่ ไม่ได้บำรุงอะไรนะครับส่วนอันนี้เราพูดคุยกัน อีกคลิปหนึ่งดีกว่านะครับคลิปนี้เหมือนจะยาวเกินไปละ11นาทีนะครับเกี่ยวกับสูตรปุ๋ย 2100 นะครับปุ๋ยน้ำตาลหรือว่าปุ๋ยไนโตรเจนหรือยูเรียเนี่ยแตกต่างการออกฤทธิ์ต่างกันยังไงนะครับแล้วห้ามเอา21หรือ 3000 ผสมปุ๋ยสูตรเด็ดขาดนะครับผมจะบอกเลยว่าที่ผมออกมาพูดได้เพราะว่าทำแล้วนะครับแล้วก็มีปัญหาแล้วเชื้อรากินนะครับยุบเสียหายเยอะนะครับ แนะนำ21เพียวๆนะครับหรือ46แม่ปุ๋ยไปผสมกับปุ๋ยสูตรนี้ได้นะครับหรือ 2100 สูตรนี้ต้องเพียวๆเท่านั้นนะครับส่วนปุ๋ยยูเรียหรือ 16 20 0 ต้องผสมนะครับถึงจะออกมาดีนะครับอันนี้คือเราแนะแนวนะครับแนะแนวทางนะครับ ค่อนข้างจะเจอสูตรใหม่เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับว่ามันจะได้ดีแค่ไหนแต่ทดลองแล้ว work ครับเดี๋ยววันนี้ ฝากไว้เท่านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยนะครับสำหรับเดือนนี้อาจจะ นิ่งๆไปก่อนนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป จนจบนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปนะครับย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆข้อมูลต่างๆนะครับถ้าท่านไหนที่มีน้ำทำมีน้ำอุดมสมบูรณ์มีวิธีทำก็ พวกท่านโชคดีแล้วครับที่เจอคลิปไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ